เงินกบขของเราทั้งก้อนเนี่ยจริงๆแล้วนะสามารถลงในหุ้นได้เท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเงินเราทั้งก้อนเนี่ยเราจะเป็นหุ้น 100% นะครับมันมีบางส่วนที่ปรับได้ไม่ได้มัน มีวิธีการคิดกันอยู่นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะ มานำเสนอวิธีการคิดว่าเงินกบขทั้งก้อนเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถ ปรับไปอยู่ในแผนสัดส่วน ในหุ้นเนี่ยได้เต็มๆทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าไม่ปรับเนี่ยเราจะมีอยู่เท่าไหร่นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมหัวหน้าทอกเพจเร่งกำไรกบขนะครับวันนี้เนี่ยเอาง่ายๆสั้นๆนะครับ จากในตอนต้นผมได้บอกไปแล้วนะครับว่า เงินกบขของเราทั้งก้อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนแผนไป แผน ผสมหุ้นทวีแผนสมดุลอายุแผนตราสารทุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเงินของเราเนี่ยมีส่วนที่ปรับได้กับไม่ได้นะครับผมจะไปไม่พูดถึงนะครับเพราะผมได้อธิบายไปเยอะแล้วนะครับเอาเป็นว่าวิธีการเช็คของเรานะครับเราก็ไปดูที่ รายการย้อนหลังนะครับใครที่เคยเห็นตารางใบนี้นะครับ มันจะบอกนะครับว่าแผนที่ปรับได้กับแผนที่ปรับไม่ได้ เราก็ไปคิดเป็นสัดส่วนก่อนนะครับ สัดส่วนตัวนี้สำคัญเพราะว่ามันจะเอาไป ช่วยให้เราพิจารณาเงินของเราได้มากขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครดูตารางนี้แล้วงงเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยคงจะมีแอปนะครับให้ท่านเนี่ยเปิดแอปของท่านนะครับ เปิดแอปมาไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับสนใจแค่ว่า ยอดเงินทั้งก้อนท่านมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปดูตรงนี้ครับ เงินจากภาครัฐนะครับส่วนที่เขียนว่าเงินชดเชยนะครับเงินชดเชยตัวนี้เนี่ยคือ 2% ที่หลวงให้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จะไม่สามารถเปลี่ยนแผนได้นะครับ เอาเงินชดเชยตั้งนะครับหารด้วยจำนวนเงินทั้งหมดนะครับ ออกมาเนี่ยท่านก็จะได้ทศนิยมนะครับเลขทศนิยมนะครับก็คือนั่นนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ก็สมมุติว่าได้ 0.17 นะครับ ส่วนที่ท่านจะปรับไม่ได้ก็คือ 17% นะครับหลังจากที่ได้ท่านได้ส่วนที่ปรับไม่ได้ 17% นั่นหมายความว่าเงินทั้งก้อนท่านสามารถเอา ไปเปลี่ยนได้นะครับก็คือ100ลบด้วย17ก็จะเหลือ 83% นะครับ คิดอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับว่าท่านปรับได้ 83% ปรับไม่ได้ 17% 17% ตัวนี้ก็คือแผนหลักนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดตารางนะครับตารางตัวนี้เนี่ยผมได้ลงเอาไว้ให้แล้วนะครับก็สำหรับใครที่อยากรู้อยากโหลดไปนะครับท่านก็ลองไปเป็นไฟล์ PDF นะครับท่านก็ไปที่คลิปแนะนำนะครับแล้วก็กดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับตรงนั้นจะมีหัวข้อว่าการคิดสัดส่วนที่แท้จริงนะครับก็สามารถเข้าไปตามลิงก์นั้นแล้วก็ไปโหลดไฟล์ต้นฉบับได้นะครับ ก็ ย้อนกลับมานะครับเข้าเรื่องตารางตัวนี้นะครับ ถามว่าเราจะเอาสัดส่วนที่แท้จริงเอาไว้ไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดในตอนท้ายนะครับตอนนี้เนี่ย ขอให้เราจำว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เราปรับไม่ได้นะครับก็คือ 17% นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ ประมาณ 17.5 นะครับ 17.5 เราปรับไม่ได้นะครับส่วนที่เราปรับได้ก็ประมาณ82.5 นะครับ ทีนี้เนี่ย นี่คือส่วนที่เราปรับได้ ข้างบนเนี่ยผมทำสัดส่วนให้ดูระหว่าง แผนที่เป็นหุ้นนะครับแล้วก็แผนตลาดหนี้นะครับแผน ตราสารหนี้กับแผนตลาดเงินหมายความว่ายังไง หมายความว่าสัดส่วนตรงนี้คือสัดส่วนที่เราผสมเองนะครับ อันนี้คือแผนหลักนะครับ เมื่อสักครู่ผมว่าเราปรับไม่ได้มี 17% นะครับส่วนที่เราปรับได้ก็คือ 82-83% เราก็มาดูด้านนี้นะครับสมมุติว่า ผม ไม่ทำอะไรเลยนะครับผมอยู่แผนหลักนะครับ แผนหลักของผมเนี่ยตารางนี้แผนหลักนะครับก็คือผมจะมี 22% นะครับใครที่ไม่เคยไปเปลี่ยนแผนเนี่ยคุณจะอยู่แผนหลักทั้งหมดนะครับจะมีหุ้นอยู่ 22% แต่สมมุติว่า ผมอยู่ในแผนตราสารผสมหุ้นทวีนะครับผสมหุ้นทวีเนี่ยมีหุ้นอยู่ 35% นะครับผมก็มาดูช่องนี้ปึ๊ด แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีเปอร์เซ็นต์ในหุ้นอยู่ 33% นะครับ 33% นะครับ แล้วถามว่าผมเนี่ยสามารถลงหุ้นได้ทั้งหมดเต็มๆเท่าไหร่นะครับก็มาดูตรงนี้นะครับ 82 83 นี่นะครับดูนะครับถ้าผมเป็นแผนหุ้น 100% ลากลงมาครับ ผมสามารถ เปลี่ยนแผนเป็นตราสารทุนไทยทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ผมมีเงินก้อนที่ไปลงหุ้นจริงๆคือ 86% นะครับตารางนี้ 86% นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ผมใช้แผนสมดุลตามอายุนะครับแผนสมดุลอายุคนไม่ถึงอายุไม่ถึง45เนี่ยจะมีหุ้นอยู่ 65% นะครับ ซึ่งเมื่อ 65% รวมกับแผนหลักนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมอยู่แผนผสม สมดุลตามอายุนะครับผมจะมีหุ้นอยู่ 57% ของเงินก้อนทั้งหมดนะครับ ตารางนี้ก็อยากให้ทุกคนไปลองโหลดแล้วก็ไปปริ้นดูนะครับว่าถ้าท่านอยู่แผนสมดุลท่านก็ดูช่องนี้นะครับถ้าท่านผสมหุ้นทวีก็ดูช่องนี้นะครับ หรือใครผสมเองก็ดูตามสัดส่วนนะครับ แล้วก็แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าที่ปรับได้กับไม่ได้เรามีสัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็มาดูนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องดูก็ได้นะครับเราสามารถลงทุนเปลี่ยนใช้แผนแบบลงทุนผสมเองแล้วก็ประมาณเอาได้ไม่ต่างกันเยอะนะครับตัวเลขจะต่างกันแค่ 5-6% แค่นั้นเองนะครับ ตารางเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะคิดให้มันละเอียดนะครับ50เป๊ะๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ลองใช้ตารางดูนะครับทีนี้ ตารางเนี่ยที่อย่างที่ผมบอกว่า สาระสำคัญของมันอ่ะมันก็ไม่ได้ละเอียดแบบ สักเท่าไหร่เราเอาไว้แค่ประเมินคร่าวๆนะครับเพื่ออะไร เพื่อที่ว่า เมื่อเราจะมากำหนดแผนในการถือครอง ถือหุ้นเนี่ย ตามจังหวะตลาดหมายความว่าไง เวลาหุ้นลงไปเยอะมากๆนะครับเราควรจะอยู่ในหุ้นเยอะ เพื่อที่ว่าเวลามันขึ้นเนี่ยเราจะได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วเราไม่มั่นใจว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงเราก็อาจจะแบ่งไว้สักหน่อยนึงนะครับไม่ต้องไปถือทั้งหมดนะครับเพราะหุ้นมันมีโอกาสทั้งขึ้นและลงนะครับ หมายความว่าถ้ามันลงไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็เอาส่วนที่ยังเหลือเนี่ยใส่เข้าไปอีกนะครับแล้วเวลามันขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ฉันใดนะครับถ้าเกิดมันขึ้นมาอยู่ที่สูงแล้วนะครับโอกาสที่มันจะขึ้นอีกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะน้อยแต่โอกาสที่มันจะลงเนี่ยมันก็มีเยอะขึ้นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องระลึกอยู่เสมอว่าพอมันขึ้นไปที่ถึงสูงนะเราควรจะปรับลดส่วนที่เป็นหุ้นให้มันน้อยลงนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาหุ้นตกนะครับมูลค่าเงินของเราเนี่ยไอ้ก้อนกลมๆกบข.เนี่ยเงินของเราจะได้หายไปนิดเดียวนะครับไม่หายไปเยอะนะครับ ก็ ท่านจะต้องรู้ว่าสัดส่วนของท่านเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องมีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแผนนะครับกำหนดจุดนะครับตามความรู้ของแต่ละท่านถ้าไม่มีที่ปรึกษาก็หาเพื่อนนะครับถ้าไม่มีเพื่อนก็มาตามเพจผมนะครับ แต่ต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่า ผมเนี่ยอาจจะกำหนดจุดไม่ได้จุดที่เหมาะสมไม่ใช่จุดที่โอ้โหออกสูงที่สุดแล้วเข้าตอนที่มันต่ำที่สุดนะครับผมก็เข้าออกตามจังหวะของผมเองนะครับยังไงก็ ทุกท่านก็ลองศึกษาดูได้แล้วก็มาแชร์แบ่งปันกันนะครับสุดท้ายก็ขออนุญาตฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ